ไม่จำ เอาหัวแล้วเลี้ยว
โอเค โอเคค่ะ โอเคค่ะ ดูตุ๊บตุ๊บค่ะ ตอนนี้นะครับ
ไม่ดูแล้วกัดแล้วน่ะ
ตอนนี้เลี้ยวก็แอนน้องแอเรียลก็ไปส่งป๊าป๊าดิวที่สนามบินนะครับ วันนี้เพราะว่าจะบินไปวันเกิดป้าไข่ แต่ว่าตัวเล็กอะบินยังไม่ได้ เพราะว่าขึ้นเครื่องยังไม่ได้นะครับ กลัวร้องไห้อะไรเงี้ย แต่ทุกวันนี้เอ้าเก่งแล้วค่ะ เก่งแล้วค่ะ จับขวดนมได้ไหมคะ
ว้ายแบะแล้วแบะแล้ว
กินไหมคะ
วายแบะแล้วแบะแล้ว
อ้าว
มองไม่เห็น
เล่น
เล่นละเล่นละเล่นละ
เล่นและเล่นและ
เล่นละ เล่นละใช่ไหมอ่ะชุดสวย เดี๋ยวให้แม่แม่ดูชุดหน่อย
เช็ดปากหน่อย
ให้แม่แม่ดูชุดหน่อย
ว้ายชุดสวยปาก
ให้แม่แม่ดูชุดหนูก่อนสวยไหมคะ
ปากเละเลยค่ะ
ข้าง
อุ้ย
อ่ะสวยไหมคะ อ่ะชุดสวยไหมคะ ขอบคุณแม่แม่ที่แบบติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าน่าจะได้ไปร้อยเอ็ดแล้ว เพราะว่า อ่า โตแล้วครับ ช่วงนี้โตแล้ว หนูพูดได้ยังคะสวัสดีแม่แม่กันแล้วสวัสดีก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เอ้ยมองหน้ากันสิ มองหน้ากันสิคะ อืมจริงจริงจริงอะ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 จริงจริงจริง
ทำหน้า
เมื่อกี้เห็นกินนมอยู่เลยอ่ะ ขอบคุณแฟนคลับนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้อยเอ็ดนะครับ โอเค
อืมโอ
บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยค่ะ
้ บายบา
บ๊ายบา ย
ย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เออ นะ ไอ้ดิ่ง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 บ๊ายบายนะ กินนมต่อ โอเค กินนมต่อไหน มองวิวเหรอคะ
ติดเลยไว้หน่อย
ดูวิวเหรอคะ กินนมต่อไหมคะ เก่งที่สุดเลย เก่งที่สุดเลยมันเก่งที่สุดเลยค่ะ เก่งที่สุดเลยค่ะ บ๊ายบายอ่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ยอ่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ อ่ะกินนมต่อ ถ้าสมมติ